อันนี้เขาโอนมายังคะ
เออ โอนมาแล้วค่ะ เอ๊ะ ไม่รู้สิ
หนูเครื่องข้างบนไม่เห็นมีอะ
หนูก็ส่งหมายเลขบัญชีแล้วหนูก็บอกไปว่าทั้งหมดเท่าไหร่ ก็นั้นไปเขาอยากได้อะไรอ่ะ
อ่าที่ดูหนังค่ะ
200เคอรี่60เราต้องดูแลเรื่องแผลนะคะ
ค่ะ
มาจากไหนเนี่ยหนูอ่ะ
ลพบุรี
ลพบุรี ออกมาตั้งแต่บ้านกี่โมงคะเนี่ย
8:30 8 โมง
เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ หนูต้องล้อออกนะคะ ถ้าหนูไม่ล้อออกติ่งหนูก็ไม่ยุบ นิดนึงนะลูก เป็นสองข้างเดินยังไงเนี่ย
ทรมานมาก
หืม หนูเป็นไหมหนูไม่หาหมอกินยาก่อนล่ะ หืม
ไม่ได้ไปค่ะดูแต่ก้อนแผลออกมาอย่างเงี้ย
นี่กดอย่างนี้คือเจ็บ
เจ็บค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ แสบเลย นั่นแม่เราเหรอ
ครับ
แม่เหรอ
ใช่
นิดนึงนะคะ นี่หนูเป็นตรงคน นี่หนูตัดมาแล้วใช่ไหม
ใช่แต่มันไม่ออก
มันไม่ออก หนึ่ง สอง สาม ชึบ โหลูกเอ้ยทะลุ อื้อหือ สุดสวย พี่ขอสลบแป๊บได้ไหม ใหญ่มากเลยอ่ะ ดู อย่าลูกแม่กำลังตึงเครียดอยู่
อะไรครับ
มันจะมืดนะคะ เพราะว่าถุงมือมันสีม่วง 119ก็119เหอะ ตั้งชื่ออะไรดีเนี่ย เขียวมาเลย <laughs> ดูสิหนู ใหญ่ไหม
ใหญ่เลยน่ากลัวมากอ่ะ
เป็นลม ฮะ ปุ๋ยเอาผ้าเพียมหน่อย น่ากลัวมากใช่ไหม หนูดูสิ
ใหญ่มาก
ผ้าเปียก
อืม
ตั้งไว้เหรอคะ
อะไร
หืม
มันน่าเจ็บเลย
ให้ทำเล็บน่ากลัว
อ๋อก็น่ากลัวดิ
แม่เป็นเล็บขบค่ะลูก
น่ากลัวนะ
หนูดู
อืม ขอไปนั่งไม่ใหญ่เลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอื้อมกดนะ หายยัง
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
หืม
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
หนูป้าขอเบาไว้นิดนิดนึงลูก
ครับ
อ่ะ
อืมไม่เจ็บน่ากลัวมากเลย
ไปหายายไป แล้วหนูน้ำแช่เท้าหนูทำไมล่ะลูก